อันนี้เดี๋ยวลองกดให้คุณลูกค้าดูอีกที
เด็กๆมากินข้าวแล้ว ก็คือทุกครั้งที่อาหารออกมานะคะเสียงที่เราอัดไว้ใช่ค่ะมันจะดังทุกรอบเลยอ่ะเด็กๆมากินข้าวเร็ว
ก็จะมีเสียงใช่ อันนี้คือแค่พอชั่นแรกนะคะ พอชั่นที่สอง
ใช่
อ่า
ก็คือที่แจ้งไปเนาะว่าถ้าเราตั้งเวลาแล้วเราก็กำหนด portion อ่ะเขาก็จะไหลออกมาตามปริมาณ
ใช่
portion ที่เราตั้งไว้ สวัสดีค่ะวันนี้เรามีสินค้าใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
มาแนะนำค่ะลูกค้าเป็นอะไรเอ่ยพี่ฟิล์ม
เป็นเครื่องให้อาหารนะคะ เรามีทั้งหมดห้ารุ่นเลยนะคะ วันนี้
ใช่ค่ะ
รีวิวกันได้
<laughs> รีวิวกันจุกๆไปเลย ใครที่กำลังมองหาเครื่องให้อาหารนะคะ
ใช่
หรือว่าใครใครยังไม่เคยมีหรือใครมีอยู่แล้วอยากได้ใหม่ลูกค้าก็ค่ะรอเลือกรอชมนะคะ
ชม
จะได้เลือกตัดสินใจได้เลย
ใช่ วันนี้เราจะมา unbox เปิดไปพร้อมๆกับลูกค้าเลย
ใช่ค่ะ ก็คือคนรีวิวก็ยังแบบว่า
ยัง ยังไม่เป็นเลย
ใช่ค่ะ ก็เราก็ลองไปด้วยกันเลยนะคะ
ใช่
โอเคงั้นเรามาเริ่มจากรุ่นไหนดีพี่ฟิล์ม
รุ่นเล็กก่อนเลยไหม ได้ไหม
ใช่รุ่นเล็กเลยก็ดีแล้วเราค่อยไล่
ได้
step ไปรุ่นใหญ่เนาะโอเคค่ะ
รุ่นใหญ่ อ่า อยากอยากป้ายยาลูกค้า ใครรอรุ่นใหญ่นะคะ แบบสะดวกสบายมาก
ใช่ค่ะ รอติดตาม อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะเนี่ยแต่
อันนี้ยังไม่ได้เปิด
แต่ว่าแอบมีแบบพอรู้คร่าวๆมาเนาะ
อ่าใช่
โอเคงั้นเราไปเริ่มที่รุ่นเล็กกันเลยค่ะ รุ่นแรกนะคะงั้นเรามาเริ่มที่รุ่นแรกกันก่อนเลยนะคะลูกค้าจะงงไหมรุ่นแรกแต่ทำไมวางไว้สองกล่องสองรุ่นนี้มันทำไมนะคะพี่ฟิล์ม
มา สองรุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่ามีสองขนาดนะ รุ่นของฟิล์มที่ฟิล์มถืออยู่นะคะ จะเป็นรุ่น พี เอฟ หนึ่งสองสี่ นะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนรุ่นที่หนูถืออยู่นะคะ จะเป็น พี เอฟ หนึ่งสองสาม ค่ะก็คือเหมือนเป็นญาติพี่น้องกัน
ใช่
แต่ว่าต่างกันที่ขนาดเนาะ
ต่าง ขนาด
ก็คือ หนึ่งสองสี่ จะเป็นความจุเท่าไหร่คะ
สี่จุดห้า ค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วน หนึ่งสองสาม จะเป็นความจุที่ สามลิตรนะคะโอเค
สามลิตร
งั้นเรามาเปิดไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเดี๋ยวหนูเปิดอันเล็ก
ได้
พี่ฟิล์มเปิดอันใหญ่
ได้ เปิดมาก็อืม คือกล่องเขาก็หนาเหมือนกันนะ
อันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเปิดมาปุ๊บใช่ไหม พอดึงออกมานะคะ ก็จะเห็นเป็นตัวเครื่องให้อาหารนะคะ แล้วเขาก็จะมีถุงคลุมมาด้วยนะ อันนี้เราเปิดไปพร้อมๆกัน
ใช่ ของสาลี่จะเป็นไซส์เอ่อสามลิตร
สามลิตรใช่ค่ะ ไซส์สามลิตร
ของฟิล์มจะเป็น สี่จุดห้า ลิตรนะคะ ตัวฝาเปิดนะคะจะเป็นแค่ดันตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ง่ายมาก แล้วตัวฝาเขาจะเป็นแบบว่าใสๆแบบนี้นะคะ
มันจะเป็นพลาสติกนะคะลูกค้าไม่
ใช่ พลาสติกหนามาก
ใช่ค่ะ เป็นพลาสติกหนาใสนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ใช่แก้วนะลูกค้าไม่ต้องกลัวแตกนะคะ พอเปิดออกมาปุ๊บเขามีอะไรมาให้บ้างเอ่ย
มีคู่มือ ตัวถาดให้อาหารนะคะ
อันแบบเรื่อง
ตัวถาดให้อาหารคุณลูกค้าสามารถถอดออกแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องยกไปทั้งหมดนี้เพื่อไปล้างนะ ถอดแค่นี้ไปล้างก็ได้
เดี๋ยวเราดูคู่มือกันสักนิดนึงเนาะพอเปิดมามีคู่มือใช่ไหมคะพอเปิดคู่มือมาเขาจะให้มาเป็นแผ่นเท่านี้เลยนะคะเขาก็จะมีแนะนำว่าตัวให้อาหารเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรนะคะบ้างลักษณะของตัวถังให้อาหารเนี่ยเขาจะแยกส่วนเป็นอะไรบ้างนะแล้วก็จะมีเป็น setting guide นะคะก็คือเป็นเหมือนเป็นคู่มือเป็นวิธีในการตั้งค่านะคะมีวิธีประกอบแล้วก็วิธีใช้นะ assemble and use ตรงนี้นะคะก็คือเขาจะแนะนำเลยว่าตั้งแต่ถอดฝานะคะถอดยังไงใส่ถังยังไงใช่ค่ะ
ถอดตัวถังยังไง
แล้วก็วิธีการใส่ฐานใดๆต่างๆนะคะ แล้วก็มีแนะนำหน้าปัดด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาศึกษาไปพร้อมๆกันกับลูกค้าเลย เดี๋ยวเราไล่ไปดูก่อนว่ามีอะไรให้อีก เดี๋ยวหนูดูคู่มือพี่ฟิล์มก็แนะนำลูกค้าไปนะว่ามีอะไรอีก
ได้
อุปกรณ์ที่ให้มา ที่ให้อาหาร
ในตัวที่ให้อาหารนะคะ ก็จะมีแผ่นคู่มือ อันนี้น่าจะเป็นอะแดปเตอร์ อันนี้หัวอะแดปเตอร์นะคะ คือรุ่นนี้ดีมากเลยนะ เพราะว่ามีหัวอะแดปเตอร์ให้ปกติจะมีแต่สาย ยู เอส บี แบบนี้ให้นะคะ รุ่นนี้นะ แนะนำให้ใส่ทั้งถ่านแล้วก็เสียบปลั๊กนะคะ ถ่านที่ใช้จะเป็นขนาดดีนะ สามก้อนนะคะ นี่
ส่วนตัวสั่งถังสามลิตรเขาก็ให้อุปกรณ์มาเหมือนกันเลยนะคะ มีทั้งสาย ยู เอส บี แล้วก็มีหัว
หัวอะแดปเตอร์
หัวอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็มีตัวถาด
เฮ้ยสีน่ารักอ่ะ
อันนี้มาให้เหมือนกันเออสีเดียวกันหรือเปล่า
สีเดียวกัน สีม่วง
น่ารัก แต่ว่าสองรุ่นนี้ตัวถาดด้านล่างมันขนาดเท่ากันไหมคะเนี่ย
เอ๊ะ
ทำไมมันดูเหมือนเล็กกว่า
มันดูเหมือนเล็กกว่า อาจจะเล็กกว่านิดนึง
อ๋อเล็กกว่านิดนึง
เล็กกว่านิดนึง
โอเค ในส่วนของนอกจากถังที่จุอาหารได้น้อยกว่าแล้วตัวถาดรองอาหารด้านล่างเขาก็ให้มาเล็กกว่าเหมือนกันนะคะ แต่ชอบไซส์เนี้ยมันดูน่ารัก
มันดูน่ารักเนาะ
มันดูอ้วนๆ <laughs> ดูแบบใหญ่ๆ แล้วก็ตัวนี้อันนี้พี่ฟิล์มแนะนำไปยังว่าใส่ยังไง
ก็คือถ้าใส่นะคะ วางถาดลงไปเลยใช่
นี่ใช่ไหมอ๋อเนี่ยค่ะ ตรงนี้เขามีรูเนาะ
ใช่ มีดูตรงนี้กับ
แล้วก็ตรงด้านล่างของตรงตัวฐานของอันนี้นะคะเขาจะมีช่องให้ใส่
นี่ ตรงนี้นะคะ เราก็เสียบไปเลย
เสียบไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็วางเลย
ใช่แล้วก็วาง
ใส่ง่ายมาก
ตัวถังนะคะ อย่างในคู่มือเขาบอกว่าก็คือต้องกดตัวนี้เนาะ
อ๋อคือถังนี้สามารถถอดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ กดตัวข้างหลังนะคะ ให้เขาดังเก๊กแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้
โอ้
อ่า
อืม เออดีอ่ะมันมีแบบเหมือนมีมันมีแบบจุดที่แบบว่าดันกึกไปแล้วมันก็หลุดออกมา
ใช่ไหม นั่นใช่
แล้วถ้าใส่คืนก็คือวางได้เหรอคะ
ใช่ แต่ว่าถ้าใส่คืนนะคะ ต้องเอาฝั่งที่มีตัวล็อกตัวนี้นะคะ ใส่ไปทางข้างหลังเครื่องนะ ให้มันดังกึกนะคะ
เขาจะมีช่องแบบที่เอาไว้เสียบเหมือนตรงขาเขาพอดีเลย
ใช่ แล้ว
แล้วก็วัสดุนะคะ วัสดุของตัวที่ให้อาหารเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกเนาะใช่ไหมพลาสติก
ใช่พลาสติกเกรด เอ แล้วก็เป็นสแตนเลส
แล้วก็ด้านบน เป็นสแตนเลสนะคะลูกค้า
ใช่
ตัวถังเขานะคะ ด้านในเขาจะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
ใบพัดเหรอ
ใบพัด
ตัวปัดตัวเหมือนปัดให้อาหารมันลงลงรูอะ
อ๋อ เหมือนมันจะจะแบ่งเห็นเขาจะเป็นช่องนี้คืออ๋อ
ช่องแบ่งอาหาร
โอเคลูกค้าเดี๋ยวดูนิดนึงนะคะ ด้านบน คือถ้าลูกค้าสังเกตเห็นเข้ามาในช่องด้านในอ่ะเหมือนมันจะมีพลาสติกที่เป็นเหมือนเป็นช่องแบ่งแบ่งช่องใช่ไหมคะ
แบ่งอาหาร
ก็คือเขาเอาไว้แบ่งปริมาณอาหารเป็น
อ่า
portion portion เนาะ
เฮ้ยเพิ่งรู้เหมือนกันเลยอ่ะ
เออเนี่ยเห็นไหมมันจะมีอย่างนี้นะ
เออใช่
ก็คือเวลาที่เราตั้งหรือเซตค่าอะไรไว้เงี้ยคะก็คือเวลาเขาหมุนหนึ่งทีก็คือหนึ่งช่องต่อหนึ่ง portion ดูจากด้านล่างก็ได้
อ่าตอน
นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ยมันจะเป็นช่องอย่างนี้นะคะหนึ่งช่องก็คือต่อหนึ่ง portion เนาะโอเคแต่หนึ่ง
ต่อหนึ่งพอชั่น
portion นี้ปริมาณเท่าไหร่พี่ฟิล์มทราบไหม
เดี๋ยวเรามาชั่งกันไปเลยประมาณน่าจะประมาณห้ากรัมปะ
หรือว่าโอเค ได้งั้นเดี๋ยวเราลองมาชั่งปริมาณที่ที่ไอ้นี่ดีกว่า ที่ชัวร์ๆเนาะ รุ่นนี้นะคะ หน้าปัดเขาจะเป็นสีสีดำนะลูกค้าแบบนี้นะคะ จะเห็นไหมเอ่ย ก็คือเขาจะมีเหมือนแบบหลายปุ่มหลายเมนูมากเลยค่ะลูกค้าเคเริ่มจากที่ปุ่มไมค์นะคะ ไมค์ก็คือรุ่นนี้ที่เห็นข้างกล่องนะเขาบอกว่ามันสามารถอัดเสียงได้นะคะ เหมือนเรียกน้องให้มาทานข้าวเนาะเวลาอาหารออกมา ได้มาก็จะมี
อืม
breakfast นะคะ มี lunch แล้วก็มีดินเนอร์เนาะดินเนอร์แล้วก็ตรงช่วงระหว่างดินเนอร์กับ lunch นี่เหมือนเขาจะมีเป็นปุ่มเล็กๆด้วยไหม
ใช่ เป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นไฟไอ low battery ใช่เป็นเหมือนเป็น
ไหนอะอ๋อนี่
เป็นเป็นไฟเป็นปุ่มบอกว่าแบตอ่อนอย่างนี้นะคะ
แบตอ่อน
แล้วก็ไล่ลงมาจากดินเนอร์ก็จะมีเป็นมื้อที่สี่ด้วยนะค่ะ เห็นเลยว่ามันสามารถตั้งให้อาหารได้สี่มื้อนะคะ รุ่นนี้ ไล่ลงมาก็จะเป็น meal size meal size ก็คือเหมือนตั้งค่าเนาะว่าแต่ละมื้อเราจะให้เท่าไหร่
ให้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ จาก meal size ก็จะมีตั้งเวลามี time นะคะ มี manual มี minute นาทีเนาะ มี hour ชั่วโมง มีปุ่ม on off แล้วก็มีปุ่ม play ค่ะ ปุ่ม play นี่ก็คือเอาไว้เล่น
เอาไว้เสียบ
ไว้เล่นเสียงตอนอัดนะคะ เมื่อสักครู่เราก็แนะนำฟังก์ชันของไอ้แนะนำปุ่มกดไปคร่าวๆแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองใช้จริงกันดีกว่าพี่ฟิล์ม เรามาลองดูว่าวิธีการใช้งานหรือว่าวิธีการที่มันให้อาหารเป็นยังไงนะคะ
ได้ ใช้ยังไง
ใช่ค่ะแค่อันดับแรกเราต้องทำอะไรก่อนนะคะ
อันดับแรกต้องใส่ถ่านค่ะ
ใส่ถ่าน
ใช่ถ่านที่เราเตรียมมานะคะถ่านขนาดดีสามก้อนสาลี่ทำไมเราต้องใส่ถ่าน
อันนี้นะคะที่ที่ทราบมานะก็คือสังเกตเห็นนะคะว่าเขามีสาย ยู เอส บี เนาะแล้วก็มีหัวอะแดปเตอร์มาให้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วไม่ต้องใส่ถ่านแค่เสียบปลั๊กก็ใช้ได้เนาะแต่ว่าที่เขามีถ่านเป็นเหมือนแบบฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าแบบพกพาไปข้างนอกเนาะอันนั้นก็ได้หนึ่งแหละลูกค้าแบบอาจจะเอาออกไปเอาไปด้วยพกพาไปเวลาไปเที่ยวหรือว่าไปไหนนะคะ
ไม่ได้ อ่า
อีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าอันนี้อยู่ที่บ้านใช่ไหมแต่วันใดวันหนึ่งที่บ้านเนี่ยเกิดไฟดับขึ้นมาแล้วลูกค้าไม่อยู่บ้านใช่ไหมคะก็คือเครื่องให้อาหารตัวนี้มันก็ยังทำงานอยู่ได้ค่ะ
ไฟดับ
เพราะว่าได้พลังงานไฟฟ้า <laughs> จากจากถ่านนะคะ ที่ใส่เพิ่มเข้าไปนั่นเองแต่ถามว่าจริงๆแล้วไม่ใส่ถ่านแล้วมันใช้งานได้ไหมก็ใช้ได้นะ
อ๋อ ก็ใช้ได้
ก็ใช้ได้นะก็คือใส่แต่ ยู เอส บี เสียบปลั๊กได้ใช้งานปกติเลย หรือว่าถ้าจะใส่แต่ถ่านแล้วก็ไม่เสียบปลั๊กก็ได้เนาะก็คือเหมือน
ก็ได้เหมือนกัน
in case ว่าไฟดับ
อันนี้เราก็จะลองแบบทั้งใส่ถ่านแล้วก็เสียบปลั๊กให้คุณลูกค้าดูนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเราเสียบแล้วเนาะ
ใช่เราเสียบแล้ว
โอเคพอเสียบปุ๊บมันจะมีที่หน้าปัดนะคะเขาจะมีตัวเลขขึ้นโชว์มาเลยนะก็คือบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะที่เราที่เรารู้จากปุ่มกดนะ
ขึ้นโชว์
มันมีคำว่า on กับ off ใช่ไหม แต่ว่าที่ดูจากคู่มือ on กับ off เนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงว่าเปิดปิดเปิดปิดเครื่องนะคะ
เปิดปิด
ก็คือ
จะเป็นเหมือนปิดฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่ง
เออ ใช่ค่ะ ไม่ใช่เอาว่าเอาไว้ปิดเปิดเครื่องนะ
ใช่
ก็คือแสดงว่าตัวเนี้ยเวลาเสียบปลั๊กปุ๊บมันทำงานทันทีเลย ลูกค้าไม่ต้องกดปุ่มเปิดนะคะ
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหน้าหน้าปัดมีอะไรโชว์บ้างเนาะเดี๋ยวขออนุญาต
ใช่ แต่ตอนนี้พี่มองไม่เห็น
เหมือนกัน เดี๋ยวขออนุญาตขยับออกจากเฟรมนิดนึงไปดูนะว่ามีอะไร นี้นะคะ ถ้าลูกค้าสังเกตเห็นนะ เขาก็จะมีจากซ้ายสุดเลย มีคำว่า on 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 แล้วก็
อ่า
off อันนี้คืออะไรเดี๋ยวเราค่อยไล่ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็มีคำว่า meal size นะคะ ก็คือปริมาณอาหารเนาะ แล้วมีตัวเลขด้านล่างนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวเลขคือ meal size ปริมาณอาหารของแต่ละมื้อ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นเวลาค่ะ เวลานี้ สองจุดศูนย์สาม นี่
น่าจะเป็นเวลาที่เซตมาจากตัวโรงงาน
อ๋อ ก็คือเวลาปัจจุบันหมายถึงว่าเวลาของเครื่องให้อาหารนะคะ
ใช่ ถ้างั้นเราก็ต้องมาเซตให้เป็นตอนนี้ห้าโมงครึ่งเปลี่ยนเลยไหม
เปลี่ยนเลยก็ได้นะ เวลาเซตเวลาปัจจุบันใช่ไหมคะ ต้องกดปุ่ม time ค้างไว้นะคะ แล้วค้างไว้นะ ก็คือหมายถึงว่ากดปุ่ม time ค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม hour กดทีละครั้งทีละครั้งให้มันขึ้นไปจนถึงเวลาปัจจุบัน
อ่า
ก็ตอนนี้ในเครื่องเป็น สิบหก ใช่ไหม
สิบหกเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นสิบเจ็ดเนาะ
เป็นสิบเจ็ดใช่ อันนี้เอาเวลา real time จริงๆลูกค้า
สิบเจ็ดเราบอกนะ
กดอีกทีหนึ่งอ้าวโอเค สิบเจ็ด แล้ว ทีนี้พอตั้งเวลาชั่วโมงเสร็จใช่ไหมคะ เรามาตั้งนาที ตั้งนาทีทำเหมือนกันเลย ก็คือกดที่ปุ่ม time ค้างไว้ค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้เราเปลี่ยนจากกดปุ่มชั่วโมงเป็นกดปุ่มนาทีแทน
เท่าไหร่แล้ว
ใช่ตอนนี้ สามสิบห้า นาที กดค้างได้นะคะ
อืม
อ่ามันก็คือกดค้างอีกพี่บิม ตอนนี้ สิบ แล้ว ทีนี้เรามาดูว่าเวลาตั้งเวลาแต่ละมื้อเขาจะตั้งยังไง ก็คือเริ่มจากเราเราลองที่ breakfast ก็ได้
Breakfast นะ
breakfast นะคะกดที่ปุ่ม breakfast นะคะค้างไว้
จึ๊บ
ทีนี้มันก็จะขึ้นเวลาเป็นเป็นแปดโมงเช้าเออแปดโมงเช้าก็คือเหมือนเป็นเวลาที่ทางโรงงานเขา
แปดโมงเช้า
set up เป็นค่าโรงงานมาให้นะคะ
มาให้
ก็คือมื้อเช้าแปดโมงเช้าเนาะเราสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็คือกดปุ่ม breakfast ค้างไว้เนาะ
ตก ใช่
ใช่ไหมแล้วก็กดปุ่ม hour เหรอ กดปุ่ม hour กดเลยลองดู
กดเลยนะ
แต่จริงๆส่วนใหญ่เขาตั้งมาแปดโมงเช้าถ้าเราใช้งานจริงๆเราก็คงจะตั้งไม่ไม่ห่างจากเวลานั้นนะคะลูกค้า
ใช่เดี๋ยวฟิล์มเซตไว้แปดโมงเหมือนที่โรงงานตั้งไว้เนาะแต่ว่าก็คือจะให้คุณลูกค้ารู้ไว้ว่าตัว breakfast ก็คือเราจะกด breakfast แล้วก็กดตัว hour เพื่อเปลี่ยนตัวชั่วโมง
ชั่วโมงใช่ส่วนนาทีก็
กดตัว breakfast แล้วก็กดตัว minute นะคะ
ใช่เหมือนกับตั้งค่าเวลาปัจจุบันของเครื่องเลยเนาะโอเคแล้วเสร็จแล้วนอกจากเรื่องตั้งเวลาแล้วมันยังมีกำหนดปริมาณอาหารได้อีกนะคะก็คือต้องทำยังไงเอ่ยเนี่ยเราลองดูซิกดปุ่ม
ใช่ อ่า
breakfast ค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม
จึ๊บ
meal size meal size คือปุ่มด้านล่างนะคะเสร็จแล้วเราก็กดเหมือนอันนี้เลยพี่พิมพ์ลองกดเหมือนกดครั้งแรกมันจะกระพริบก่อนนะลูกค้าเหมือนเป็นการโชว์ว่าเออเรากำลังทำอะไรอยู่
อ่า
เนี่ยอันนี้มันก็ปรับได้เรื่อยๆเนี่ยพี่ฟิล์มลองกดซิว่ามันได้ถึงได้ถึงเท่าไหร่
รู้สึกเหมือนจะสิบปะเอ้ยยี่สิบ
มีบอกไหม
ขออนุญาตมองไม่เห็น
โอเคนี่
สิบอันนี้สิบเจ็ดแล้ว
อ๋อในในคู่มือมีบอกอยู่
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ่า
โอเคยี่สิบ
ยี่สิบ
ก็คือว่าเราสามารถเซตได้จนถึง ยี่สิบ พอชั่นนะคะ โดยแต่ละพอชั่นเนี่ยที่เราดูจากคู่มือนะ มันจะประมาณอยู่ที่ ห้ากรัมค่ะก็คือสูงสุดเนี่ยต่อมื้อไม่เกิน
ห้ากรัม
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัมนะคะ เหมือนเป็นการกำหนดปริมาณอาหารให้น้องไปในตัวเลย
ใช่ให้น้อง คือเหมาะกับลูกค้าที่แบบว่าควบคุมน้ำหนักน้องเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เห็นปริมาณอาหารมันดูค่อนข้างน้อยเนาะพี่ฟิล์ม อย่างนี้คือถ้าเป็นน้องหมาพันธุ์ใหญ่ใช้ได้ไหมอะ
ใช่ หมาพันธุ์ใหญ่ไม่แนะนำนะเพราะว่าอย่างน้องไซบีเรียนเนี้ยจมูกเขาก็จะยาวแล้วก็จะไม่ได้แล้ว ลาบราดอร์หรือโกลเด้นก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าจมูกเขาจะชนนะคะจะได้ก็เป็นน้องหมาพันธุ์เล็กถึงพันธุ์กลางนะคะก็จะเป็นน้องปอมปอมชิวาว่าชิสุแล้วก็ยอร์กเชียร์ได้
อืม ใช่พวก ใช่ French อะไรอย่างงี้ได้ได้อยู่ไหม French Bulldog
เฟนเฟนไม่แน่ใจว่าช่วงช่วงช่วงตรงหัวเขาอะหน้าเขาสั้นอยู่แล้วแต่ว่าช่วงหัวกับตรงตรงเนี้ยของเขาอะจะชนกันไหมแต่ว่า
ช่วงหน้าใช่ไหม ใช่งั้นเดี๋ยวเราต้องลอง
ใช่เราต้องลองก่อน
ลองดูอีกทีนึง
ใช่
อืมก็คือเหมือนเขาออกแบบมาให้เหมาะกับน้องพันธุ์เล็กเลยเนาะเพราะทั้งเรื่องปริมาณให้แต่ละมื้อแล้วก็รูปทรงแบบขนาด
ใช่ เล็กกระทัดรัด
ใช่ค่ะ ขนาดถาดโอเค อันนี้ก็คือพอถึงเวลาอาหารมันก็จะออกมาตามปริมาณที่เราตั้งไว้นะคะ ก็ที่แจ้งไปว่าได้สูงสุด ยี่สิบ พอชั่น แล้วก็ปริมาณต่อพอชั่นก็คือ ห้า กรัมถ้าลูกค้าก็ลองคำนวณดูเลยว่าต้องให้กี่พอชั่นใช่ค่ะในแต่ละแต่ละมื้อเนาะ
ให้กี่พอชั่น
อ่าแล้วก็มีมีฟังก์ชันอะไรอีกเนี่ย
ฟังก์ชันที่เราติดไว้เมื่อกี้ฟังก์ชัน on off ปุ่ม on off ก็คือเหมือนเราปิดเปิดฟังก์ชันมื้ออาหารแต่ละมื้อนะ อย่างอยากให้กินแค่เช้ากับเย็นอย่างเงี้ยเราก็ปิดมื้อกลางวันไว้ ก็คือกด lunch ค้างไว้แล้วก็กด on off มันก็จะเปลี่ยนเป็น off
แล้วก็กดอีกทีนึง
อ่ามันก็จะเปลี่ยนเป็น off แบบนี้
ก็คือเวลาลูกค้ากดนะคะ กดครั้งแรกก่อนมันก็จะกระพริบนะแล้วเราถึงจะกด
กระพริบ อีกครั้งหนึ่ง
ใช่เพื่อตั้งค่า เพราะว่ากดครั้งแรกเหมือนเขาจะโชว์ว่าเรากำลังแบบ
ทำอะไรอยู่ฟังก์ชันนะ
ใช่ค่ะกำลังจะเปลี่ยนฟังก์ชันไหน อีกอันนึงที่เรายังไม่ได้ไอ้นี่โชว์ลูกค้าก็คืออัดเสียง
อ่า อัดเสียง
แล้วเรากดปุ่มไมค์ดูก่อนแล้วกันปุ่มแรก
ได้ บอมไม่กด
ปุ่มไมค์ก็คือชัดๆตรงๆเลยว่าปุ่มไมค์ <laughs> ก็คือว่าเอาไว้อัดเสียงนะคะ รุ่นนี้เขามีฟังก์ชันอัดเสียงได้ด้วย
ใช่
ไหนพี่ฟิล์มลองอัดสิเขาบอกว่าให้กดค้างที่ปุ่มไมค์ประมาณสองวิพูดดังๆใส่ไมโครโฟนนะคะลูกค้าก็คือมันจะอัดได้ประมาณสิบวิเนาะ
ตึ๊กแล้วก็กด
เด็กๆมากินข้าวแล้ว
แล้วก็กด
แล้วก็กดเพลย์ เด็กๆมากินข้าวแล้ว
อ่าเสียงชัดเจนมาก
นี่ มาเลย วิ่งมาเลยเด็กๆ <laughs> เด็กๆต้องวิ่งมากินข้าวแล้วก็คือเมื่อกี้ที่ลูกค้าสังเกตนะไม่รู้มือพี่ฟิล์มบังไหม
บังไหม
กดปุ่มไมค์นะมันจะมี
นี้
มันจะมีไฟสีแดงขึ้นตรงช่อง low battery นะคะอันนี้คือไม่ไม่ใช่หมายความว่า
ตรงตรงนี้
เครื่องแบตอ่อนนะแต่คือ
เหมือนว่ามันเป็น record
ใช่ค่ะกำลัง record เสียงลูกค้าอยู่เขาบอกว่าเสียงอะมันจะเล่นสามครั้งสำหรับแต่ละมื้อเพื่อแบบเป็นการเรียก
ใช่ อ่า เรียกแมว
เรียกน้องแล้วเผื่อเรียกครั้งเดียวแล้วไม่ได้ยินก็เลยเขาจะตั้งแบบเรียกสามครั้งเสร็จแล้วอีกปุ่มหนึ่ง
อ๋ อ
manual manual ปุ่มนี้นะคะก็คือนอกจากตั้งเวลาให้เป็นมื้อได้แล้วนะคะเราสามารถกดมือ
มือ
ให้อาหารออกมาได้นะอันนี้เดี๋ยวเรามาลองเลยดีกว่า
พอลูกค้าใส่อาหารเข้าไปแล้วนะคะอาหารจะยังไม่เต็ม portion เนาะก็คือมันจะเป็นช่องๆ
ใช่ค่ะอ่าอ่าลองกด manual ตอนแรกนะคะกดครั้งแรกปุ๊บใช่ค่ะอาหารจะยังไม่ไหลนะมันเป็นเพราะอะไรมันไม่ได้พังนะลูกค้ามันแค่ว่าเราใส่ไปทีแรกอะค่ะตรงบริเวณช่องพักอาหารด้านล่างเขาอะมันยังไม่มีอาหาร
อาหารจะยังไม่ไหล ใช่
ค่ะทีนี้พอเราค่อยๆกดใช่ไหมมันก็จะค่อยๆไหล
ค่อยๆไหลออกมาทีละน้อยทีละน้อย
ใช่ค่ะ เหมือนพอกดไปรอบนึงแล้วมันจะค่อยๆไหลใช่ไหมรอบที่สองมันก็จะออกมาเมื่อกี้ที่เราลองนะลูกค้าเราแอบลองนิดนึงเพราะว่า
ใช่มันจะค่อยๆไหล
<laughs> เราแค่สงสัยว่าทำไมมันออกมาน้อยจัง
ใช่มันออกมาน้อยรอบแรกที่ลองมันออกมาสองกรัม ก็เลยเอ๊ะทำไมเป็นสองกรัมก็เลยลองอีกรอบนึงรอบรอบรอบที่สองนะคะจะออกมาทั้งหมดสี่กรัมพอรอบที่สามก็จะออกมาห้ากรัมใช่
ใช่ค่ะ ถึงจะออกมาห้ากรัมเนาะเหมือนเพราะว่าพอช่องมันยัง
ยังอาหารยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็มมันก็จะออกมาน้อยก่อนนะคะลูกค้าต้องลองกดหลายรอบหน่อยมันถึงจะออกมาเป็นห้ากรัมนะเท่าปริมาณพอชั่นที่เขาแจ้งไว้ในคู่มือ
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเมื่อกี้เป็น manual นอกไหนพี่ฟิล์มลองกดให้ลูกค้าดู
ใช่ อันนี้อันนี้ลองอันนี้ลองไปแล้วสามรอบนะอันนี้เดี๋ยวลองกดให้คุณลูกค้าดูอีกที
เด็กๆมากินข้าวแล้ว <laughs> ก็คือทุกครั้งที่อาหารออกมานะคะเสียงที่เราอัดไว้ใช่ค่ะมันจะดังทุกรอบเลยอ่าเด็กๆมากินข้าวเร็ว
ก็จะมีเสียงใช่ อันนี้คือแค่ portion แรกนะคะ portion ที่สอง
ใช่
อ่า
ก็คือที่แจ้งไปเนาะว่าถ้าเราตั้งเวลาแล้วเราก็กำหนด portion อ่ะเขาก็จะไหลออกมาตามปริมาณ
ใช่
portion ที่เราตั้งไว้แต่ทีนี้ถ้าเรากดเป็น manual มันจะออกมาแค่ทีละหนึ่ง portion นะคะใช่ค่ะ
หนึ่ง portion เมื่อกี้ลืมชั่งให้ลูกค้าดูเดี๋ยวเราลองกด portion ใหม่ครั้งหนึ่งแล้วก็ลองชั่งให้ลูกค้าดูเนาะ
ว่าห้ากรัมจริงๆไหมใช่
ใช่ว่าห้ากรัมจริง
เด็กๆมากินข้าวแล้ว เวลากดปุ่มต้องกดค้างนะคะถ้ากดทีเดียวเขามันจะไม่ทำงาน
ใช่ ต้องกดปุ่มค้างใช่อันนี้เราตั้งค่าเซตไว้แล้วเนาะ
หันไปทางนู้นไหม
ได้ อันนี้เดี๋ยว โอเค โอเคเป็นสูตรแล้ว เราก็จะเทอาหารลงไปนะ แล้วนะ ห้ากรัม
ห้ากรัม
แต่ละรอบเขาว่านะน่าจะออกมาไม่เท่ากัน
แต่ว่าตามคู่มือบอกว่าห้ากรัมเนาะ
เดี๋ยวเราลองอีกรอบหนึ่งว่าจะห้ากรัมไหม แต่ว่าเมื่อกี้ที่ลองนะคะก็คือออกมา ออกมาห้ากรัมเลย อันนี้ออกมาสี่ก็คือค่าเฉลี่ยเขาจะอยู่ที่ สี่ถึงห้า กรัมนะคะยังไงก็คำนวณเผื่อไว้ตีไว้ว่าอาหารจะออกมาสักแค่สี่กรัม
เหมือนบวกลบเนาะลูกค้า
ใช่บวกลบหักลบกัน
ใช่แต่ที่ลองเมื่อกี้เหมือนจะมีแค่ห้ากับสี่นะยังไม่เจอหกที่มันมาเกิน
ใช่ยังไม่เจอหก
ปริมาณมันอาจจะไม่ได้เป๊ะเท่ากับห้ากรัมเท่าที่คู่มือเขาแจ้งมานะคะมันก็อาจจะมีบวกลบหน่อยที่แจ้งลูกค้าไปเนาะทางนี้ขึ้นอยู่คิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับลักษณะเออลักษณะของเม็ดด้วยเนาะใช่คิดว่านะ
เป๊ะ ใช่ ปริมาณ เม็ดไหมใช่ อันนี้เม็ดเล็กน่าจะได้เยอะแต่เม็ดใหญ่ก็อาจจะได้น้อยลงนิดนึงสำหรับวันนี้นะการรีวิวของเรานะคะก็คือจะมีเครื่องให้อาหารสองรุ่นนี้นะคะย้ำอีกรอบนึงนะคะรุ่น สี่จุดห้า ลิตรจะเป็น พี เอฟ หนึ่งสองสี่ นะคะ สาม ลิตรจะเป็น พี เอฟ หนึ่งสองสาม นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็กด add ไลน์ใต้คลิปไว้นะคะฟิล์มจะใส่ไว้ในช่องรายละเอียดสินค้านะคะหรือ add ไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ